ดูดเลย ดูดเลย กินสีม่วงก่อน ดันเข้าไป แหมน้อยแหมน้อย กินหมดๆเลย เก่งมาก แหมน้อย หมดแล้ว เอาสีอย่างต่อ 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 สีแดงกินต่อ กินเลย กินให้ปอพอละ ตอนนี้พอไปใส่กินยาแนะ
อุ้ยสุดยอดเยี่ยม
แหมน้อยหมดอ่ะ
เยี่ยม เยี่ยม
หมดแล้ว แล้วแหมรอต่อไป ให้ปนที่พอเนอร์พอไปใส่กินเนอร์
สองข้างเลย
แหมน้อยแหมน้อย นี่เธอจะขม
สองข้างเลยเยี่ยม น้ำน้ำน้ำแม่น้ำ
อ้าวรอต่อไป รอสุดท้ายแล้ว
ผสมอะไรนะเมื่อกี้
นิดเดียว อ้าว กินน้ำก่อน
น้องผสมอะไรเมื่อกี้
ได้ผสม
ฮะ
ผสมได้หมดอ่ะ หมดละ ดำอัน อ้าว บินหน้าหาแม่ก่อน เยี่ยม ภาษาเยี่ยม ตบมือให้ตัวเองหน่อย
ตบได้อย่างเจ็บมือ
ไปก่อยตบ เก่งมากเยี่ยม
เยี่ยม